สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับผม วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch ตัว ซีรีส์ ห้า นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า หน้าจอก็มีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มีผลในการใช้งานนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยเนาะ ผมจะเช็ดให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ แทบไม่มีรอยนะครับ นี่นะฮะ มีรอยแต่ไม่มีนะ มีนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ผลในการใช้งานเลยเนาะ แทบมองไม่เห็นเลยอ่ะ ผมให้ดูให้ชัดเนี่ย แทบมองไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเค มาดูรอบๆเครื่องกันนะครับ นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับเนาะ อ่า แต่โดยรวมนี่คือสภาพนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค ด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ Apple Watch นะครับ ตัว ซีรีส์ ห้า นะครับ ขนาดหน้าจอ สี่สิบสี่ มิลนะครับ ตัวนี้เป็นตัว จี พี เอส and แอล ที อี นะครับ หรือตัวใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ โอเค มาเช็คที่ปุ่มกดนะครับ นี่นะฮะ หรือตัวเม็ดกระดุมเขานะครับ กดได้ปกติเลยนะครับ นี่นะครับ กดให้ดูเนาะ หมุนได้ปกตินะครับ เครื่องแบบไม่เดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับ เครื่องเดิมๆเลยเนาะ นี่นะฮะ ชึบ อ่า นี่นะฮะ ทัชสกรีนหน้าจอนะครับ ลื่นๆนะครับ นี่ครับ ลื่นเลยนะครับ อ่ะ มาดูที่แอปเขานะครับผม แอปก็จะเหมือนกับโทรศัพท์เลยนะครับ โอเค มาดูที่จอภาพนะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ ได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็มาเช็คเสียงสักหน่อยนะครับ อ่า นี่นะฮะ ปกตินะครับ อ่ะ มาดูกันที่สุขภาพแบตนะฮะ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ โอเค แอปที่เหลือก็จะเหมือนโทรศัพท์แล้วเนาะ ที่แตกต่างมาก็จะมีเป็นการวัดคลื่นหัวใจนะครับผม วัด heart rate เนาะ การออกกำลังกาย แล้วก็ App Store ของเขานะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีเป็นตัวสายล็อก สายยาว แล้วก็เป็นตัวสายสั้นสำหรับคนข้อมือเล็กเนาะ ข้อดีของรุ่นนี้นะครับ ก็คือจะมีเป็นตัวหัวชาร์จให้เลยนะครับ หัวชาร์จให้ด้วยเนาะ แล้วก็มีเป็นตัวสายชาร์จนะครับ คู่มงคู่มืออยู่ครบหมดนะครับผมนี่เนาะ ก็ครบถ้วนนะครับ ครบกล่องเลยนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยเนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ